โอเคครับผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีกันทุกคนกันเช่นเคยผมวันนี้ก็อยู่กับผมกันเดิม DVG Channel กันเช่นเคยผมกับเกม Mike เอ้ย Roblox กันอีกมันมีชื่อว่า Thai bbq Tycoon นะครับผม อันนี้อะไรผมก็ต้องใส่ก็ปิดเลยนะฮะ โอเคฮะ พร้อมนะคุณผู้ชมครับ ไปต้อนรับลูกค้า ไปเลย เชิญเลยครับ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  เชิญเลยครับเชิญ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 ครับ เชิญเลยครับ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 โอเคครับโอเคไหนดูสิอ่าเชิญเลยครับเชิญนะครับอ่าโต๊ะเต็มครับโอเคคุณผู้ชมครับเจอต่อเจอกันนะฮะ โอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการโอ้ขายให้ลูกค้าแล้วนะครับโอ้โหเงินเยอะมากนะฮะ วันนี้นะครับโอเคผมจะเริ่มจาก น้อยไปมากนะฮะ ปึ๊บอ่ากดไปเลยเอากดกด กดโอเคครับเงินไม่ถึง โอเคครับคุณผู้ชมครับเราจะเสิร์ฟ อันนี้ให้ลูกค้านะฮะ โอเค เก็บเงินเก็บเงินครับผมคุณผู้ชมครับ โอเคครับผม อ้าวไป ปึ๊บ โดนโอเคไปต้อนรับเดี๋ยวเราจะไปต้อนรับลูกค้ากันนะครับคุณผู้ชมฮะ โอเคเจอกันนะครับ เหมือนเดิมครับโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ทำการขยายร้านไปแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ ทำการ นี่แล้วนะฮะ หลังจากที่ผมได้ทำการขยายร้านนะฮะ เราก็ทำการเสิร์ฟ อาหารให้ลูกค้าก่อนนะฮะจังหวะนี้นะฮะ ไปครับผม ผู้ชมครับเราจะไปทำการ เสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าก่อนนะครับ ไป ปึ๊บเอ้ย นี่แน่ ไป คุณผู้ชมฮะจังหวะนี้ โอเคครับเราจะทำการเสิร์ฟ อันนี้ให้ลูกค้าก่อนนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเราเสิร์ฟเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาทำการขยายร้านต่อนะฮะ ไปเสิร์ฟ อ่ามาแล้วครับคุณลูกค้า อ่ามาแล้วครับ ไปคุณผู้ชม โอ้โห ขายของดีกำไรดีมาก <laughs> คุณผู้ชมครับโอเคครับผมผมนี้ผมจ้างเด็กเสิร์ฟชั้นสองแล้วครับที่เหลือก็ Windows เอาไปโอเคห้าโอเค ไอ โอ เคไลท์โอเคเอาไป โอ เคไป โอเคครับคุณผู้ชมครับอย่าพยายามให้โดนตรงนี้นะครับอ้าวไรไป เฮ้ยเฮ้ยก็กดได้ดีกว่าโอเค ไปไป เฮ้ย เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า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  เฮ้ย เฮ้ย นี่แน่นี่แน่โอ้โอ้โอ้อย่าลืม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 เอ้ยลืมลืมลืมไปลืมไปว่า เงินไม่พอลืมลืมลืมไปเอ้ย นั่นไง เงินเหลือเหลือเหลือร้อยร้อยสองร้อยพอดีเลยไปครับคุณผู้ชมฮะ โอเคครับผมลูกค้าเต็มพอดีเลยนะครับผู้ชมฮะไปเดี๋ยวผมจะเก็บเงินส่วนนี้ก่อน ลูกค้ากินหมดแล้วใช่ไหมโอเคครับ อ้าวเก็บไปเอาเก็บเงินอ่าเก็บเงิน อ่า ใครใครกินเสร็จบ้างอ่าเก็บเงินเอาเก็บเงิน นะฮะ โอเค อ่าเก็บเงินอ่าเก็บเงิน อ่าโอเคไหนดูสิ อ้าวเก็บเงิน อ่าเก็บเงินอืม อ้าวเก็บเงินอ่าเก็บเงินเหมือนเดิมครับผมเก็บเงิน อ่าโอเคเก็บเงินนะฮะเราก็จะเก็บอ้าวเก็บเงินไป ครับผม โอเคเก็บเงินเก็บเงิน ฮะ โอเคเก็บเงินเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับโอเคไปต่อครับ ต่อครับโอเค โอเค ได้แล้วใช่ไหมเอาเก็บเงินเอาเก็บเงิน เก็บเงิน เก็บเงินเก็บเงินเอาเก็บให้หมด เอาเก็บเงินครับ โอ้ได้พอดีเอ้ยฉันฉันจะเก็บเงินเองนายไม่ต้อง โอเคเก็บเงินครับคุณผู้ชมครับโอเคเก็บเงิน โต๊ะไหนโต๊ะไหนกินเสร็จแล้วอ่าโต๊ะนี้ใช่ไหมอ้าวเก็บเงินโอเคเก็บอู้เก็บเงินโอเคอ่านายนายนายเก็บไปเลยอ่ะ นายโอเคฉันนายเก็บฝั่งนี้ฉันเก็บฝั่งนี้โอเค อ่าละครับ ถึงเวลาแล้วครับผม เอาไปเลย เอาไปเลยเอาจองเอาโอเค โอ้ไปเออโอเค โอ้ เงินไม่พออะ โอเคคุณผู้ชมครับโอเคโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปต้อนรับลูกค้าเหมือนเดิมนะครับไปต้อนรับลูกค้าครับ เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับเราก็จะทำการเอ่อ ลูกค้าเต็มหรือยัง โอเคลูกค้าเต็มแล้วครับผู้ชมครับโอเคจังหวะนี้ผมจะเก็บเงินนะฮะวิ่งเก็บเงินก่อนนะฮะ โอเคเก็บเสร็จแล้วเนาะวิ่งเก็บเงินไปครับเก็บเงิน อ่าเสร็จแล้วนะครับโอเคครับเก็บเงินเก็บเงิน อ้าวเก็บเงินโอเคก็มันมีประมาณนี้ผมก็โอเคครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมก็อย่าลืมกดติดตามให้รับด้วยผมก็โอเค คอมเมนต์ด้วยนะครับ